เมื่อวานนี้นะครับที่บัญชาเมฆยิมนะฮะตรงซอยโยธินพัฒนา
ค่ะ
3 นะครับบัวขาวบัญชาเมฆก็เปิดแถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นที่หลายคนเนี่ยสงสัยนะฮะว่าทำไม
ค่ะ
พอจบยกที่ 3 ชิงแชมป์มวย K1 เนี่ยบัวขาวไม่ชกต่อยก
อืม
4 ทั้งที่ผลออกมาเนี่ยเสมอ
ค่ะ
นะฮะบัวขาวก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นต่างๆนะครับผู้สื่อข่าวคุณสิริสกุลโกเจริญกิจนะครับก็ไปติดตาม
ค่ะ
ประเด็นต่างๆที่บัวขาวได้ชี้แจงด้วยนะครับติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
บัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยได้ออกมาเปิดใจต่อสื่อมวลชนถึงสาเหตุที่ตัดสินใจเดินลงจากเวทีไม่ขึ้นชกยกที่ 4 ในศึก K1 World Max Final โดยบัวขาวยืนยันว่าเป็นคนตัดสินใจเองและไม่เสียใจที่เดินลงจากเวทีแต่จะเสียใจหากมีอะไรที่จะทำให้มวยไทยเดินไปในทางที่ไม่ดีจึงตัดสินใจทำเพื่อศักดิ์ศรีของตนและมวยไทยส่วนเรื่องที่ทาง K1 ได้ตั้งกฎไม่ให้ตนได้ใช้อาวุธที่ถนัดนั้นบัวขาวยอมรับว่ารู้สึกไม่สบายใจที่มีการปรับเปลี่ยนกติกาแต่นั่นไม่ใช่สาเหตุหลักตนยังอยู่ชกให้กับทาง K1 ต่อจนจบสัญญาเดือนธันวาคมปี 2015 ส่วนเรื่องการพนันหรือการล็อกผลแพ้ชนะบัวขาวไม่ขอตอบแต่ยืนยันว่าตนได้ทำหน้าที่สำเร็จแล้วการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้ต้องการให้กรรมการตัดสินแต่ต้องการให้คนดูตัดสินและการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้ปรึกษาใครและคิดว่าคนที่สนับสนุนเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ
เหตุผลที่ผมไม่ขึ้นบนเวทีนะครับสิ่งผมชกในวันนั้นผมก็อยาก ให้นะครับแฟนมวยที่ดูผมเป็นกรรมการตัดสินผม นะครับ ผมไม่ให้กรรมการบนเวทีตัดสินผม เพราะสิ่งที่ผมทำก็คือผมได้ตัดสินใจลงก็คือ ไม่อยากให้หลายๆสิ่งที่จะมาทำให้มวยไทยเรา ตกต่ำหรือเสียศักดิ์ศรีของมวยไทยแล้วไปทิศทางที่ไม่ดี อยากเห็นนะครับมวยไทย มีศักดิ์และสีดีกว่าผมได้แชมป์ผมว่าผม ตรงนี้ยิ่งกว่าได้แชมป์ผมยืนยันว่าผมได้ทำหน้าที่นะครับ สำเร็จนะครับและให้ทุกคนได้ตัดสินเองที่ให้ผมอยากให้ทุกคนที่ดูเป็นกรรมการให้ผม
เหตุการณ์วันนั้นก็เคารพการตัดสินใจของเขาครับที่ได้ ทำลงไปครับ อยู่ที่เขาตัดสินใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เราก็เคารพการตัดสินใจครับ
ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดสินมวยไทยได้เล่าว่ามวย K1 ไม่ได้จัดเป็นมวยไทยหรือมวยสากลแต่มีกติกาโดยเฉพาะทั้งนี้กรณีของบัวขาวมีความเห็นว่าบัวขาวเองก็คงจะพิจารณาดีแล้วกับสิ่งที่ได้ตัดสินใจ
แล้วบัวขาวเขามองเกมมาดีแล้วล่ะ ที่จะ ต่อต้านกับในจุดของ K1 นะคิดว่านะคาดว่าเขาต้องวางเกมของเขาไม่ดีแล้วเพราะว่าเขามีทนายหลายคนเนี่ยซึ่งเขาคงวางแนวทางในจุดนี้ ไว้ ไว้ดีพอประมาณแหละคิดว่าคาดว่า แต่ขอบอกคำเดียวว่าไม่เกี่ยวกับมวยไทยกติกาเควันจะเป็นอย่างไรไม่ทราบ นะครับแต่ไม่เกี่ยวกับมวยไทย
และสำหรับศึก K1 ครั้งนี้ไม่ว่าจะมีสาเหตุใดที่จะทำให้มวยไทยเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่สิ่งสำคัญก็คือสิ่งที่บัวขาวได้ตัดสินใจ ก็เพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมวยไทย และความภาคภูมิใจในวิชาชีพมวยไทย ชีวินสาลีถ่ายภาพสิริสกุลโกเจริญกิจยกทัพข่าวเช้า รายงาน
นี่แหละครับ คือเมื่อวานเนี่ยฟังบัวขาวชี้แจงเนี่ยมันก็
ค่ะ
ยังสงสัยอยู่นะ
อืม
คือยังไม่เคลียร์
ยังไม่
อืม
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ชัดเจน
ค่ะ
ใช่
แต่บัวขาวเองก็เหมือนกับไม่อยากจะพูดอะไรมาก
อืม
นะฮะ
อืม
คือบัวขาวบอกว่าให้คนดูเนี่ยตัดส
ค่ะ
ค่ะ
ินใจเอา คือถ้าเกิดพูดมากเนี่ยบางทีนี่ไม่ดีเนี่ยคงจะแบบ
อืม
อาจจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฟ้องร้องได้ไง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานซืนที่ทาง K1 เขาแถลงข่าวเนี่ย
อืม
เขาก็บอกว่ายังไม่ฟ้องร้องบัวขาว แต่ว่าจะรอดูว่าเมื่อวานเนี่ยบัวขาวจะพูดอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็อยากคุยกับบัวขาวโดยตรงด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
อีกหนึ่งคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมวยหมัดมวยก็คือคุณสามารถพยัคฆ์อรุณใช่ไหมคะ
นะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอดีตยอดนักมวยไทยชื่อดังนะคะก็ออกมาวิเคราะห์ถึงเบื้องหลังยก4ของบัวขาวด้วย
ค่ะ
ก็บอกนะคะว่าบัวขาวบัญชาเมฆที่ออกมาเปิดใจกรณีนี้เนี่ยบอกว่ายังไม่เคลียร์
อืม
บอกว่ามีเงื่อนงำ นะคะ ถ้ามีล็อกคะแนนจริงตามประสบการณ์คะแนนเนี่ยจะไม่มาเท่ากันที่ยกที่3คุณสามารถบอกแบบนี้นะคะ
ค่ะ
บอกเชื่อว่าเขาต้องให้ฝั่งนู้นชนะแบบขาดเลยไม่จำเป็นต้องมาต่ออีกยกที่4หรอก
อืม
เรื่องนี้เนี่ยคุณสามารถบอกว่า ความเห็นส่วนตัวก็คือไม่ให้น้ำหนักมากเท่าไหร่แต่ประเด็นที่หลายคนพูดว่ามีการพนันเข้ามาพัวพันเนี่ยก็วิเคราะห์ว่าน่าจะมีโอกาสแค่ 10% เท่านั้น
อืม
บอกแบบนี้นะคะส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
น่าจะให้น้ำหนักไปเรื่องของการยกเลิกสัญญามากที่สุด เพราะคุณสามารถบอกเท่าที่รู้สัญญาของเวทีนี้เนี่ยบัวขาวเซ็นอยู่ ก็จะหมดสัญญาในปี 2515 ก็คืออีก1ปีนั่นเองนะคะระยะเวลาที่ว่าเนี่ยบัวขาวจะไม่สามารถไปต่อยเวทีไหนได้ อันนี้คือที่คุณสามารถคิดก็มองว่าอาจจะทำให้ไม่เป็นอิสระไงเพราะว่าจะมีรายการมวยของประเทศไทยจะจับบัวขาวเนี่ยไปต่อยที่ฝรั่งเศสด้วย
อืม
ก็เลยมองว่าถ้าเขายังอยู่ในสัญญาเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยวิเคราะห์ว่าจริงๆบัวขาวอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ได้คิดก็เลยทำปุ๊บเลยเดินลงมาก็มีการ์ดมาคุมขึ้นรถตู้ด้วย ทำไมถึงมีการเตรียมรถตู้เอาไว้
อืม
และที่คุณบัวขาวออกมาพูดว่าคิดคนเดียวตัดสินใจเดินลงมาคนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้คุณสามารถก็บอกว่าวิเคราะห์แล้วเนี่ยเป็นไปได้แค่ไหนที่มีแต่บัวขาวเท่านั้นที่รู้คนเดียวจะมีคนอื่นอยู่เบื้องหลังมี
ค่ะ
ครับ
เงื่อนงำหรือเปล่า
คือ คุณสามารถก็วิเคราะห์ว่าบัวขาวเนี่ยอยากจะฉีกสัญญา K1 หรือเปล่า
อืม
ทำนองนั้นนะฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่บัวขาวเองเมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดชัดเจนว่าถ้าเกิดมีสัญญาต่อ ก็จำเป็นต้องชกต่อ
ใช่
อืม
ถ้าหากว่าจะมีการ rematch ระหว่างเอริโกเคลก็จะ rematch
อืม
จะชกกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือสัญญาของบัวขาวเนี่ยก็อยู่กับ K1 เดือนธันวาคมปี 2015 เลย
อืม
นะคะ
ก็คืออีก1ปีนะคะ
ใช่ค่ะ